การเงินของคุณจะเป็นยังไงต่อไปกันนะ ช่วงนี้กระเป๋าตังค์มีเสียงดัง กรุ้งกริ้ง หรือแห้งกรอบกันนะ เงินเข้าเร็ว ออกไวเหมือนใจหาย หรือมีอะไรให้เสียตังค์ทุกวันจนงงว่า ใช่ชะตาหรือเปล่า ถ้าคุณกำลังสงสัยว่าจะมีโชคลาภไหม รายได้จะดีขึ้นหรือยังนะ หรือควรหยุดช็อปแล้วเริ่มออมได้แล้ว ลองมาเปิดไพ่กันเบาๆเลือกกองที่สะดุดใจแล้วมาลุ้นกันว่าจักรวาลจะกระซิบอะไรเรื่องเงินเงินทองทองให้คุณรู้บ้าง ใครจะไปรู้คำใบ้จากไพ่วันนี้อาจทำให้คุณวางแผนได้ปัง หรือยิ้มออกได้ในวันที่การเงินยังงง ต่อไปนี้คือคำทำนายรวมจากไพ่3ใบ Ace of Pentacles Five of Pentacles และ Six of Wands ในหัวข้อ การเงินของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไป คำทำนายรวมการเงินของคุณในช่วงนี้เหมือนกำลังเปลี่ยนหน้าใหม่ค่ะ ไพ่ Ace of Pentacles กำลังบอกว่าโอกาสใหม่กำลังมาถึง อาจเป็นรายได้เสริม งานใหม่หรือช่องทางที่คุณเริ่มสนใจมันจะเริ่มจากเล็กๆก่อน แต่มีแนวโน้มเติบโตได้ดีเลยนะคะส่วนไพ่ Five of Pentacles บอกเล่าว่าที่ผ่านมาอาจมีช่วงที่คุณรู้สึกขาด ไม่มั่นคงหรือรู้สึกโดดเดี่ยวเรื่องการเงิน บางครั้งอาจต้องกัดฟันประหยัดหรืออดใจซื้อของที่อยากได้ แต่นั่นไม่ใช่จุดจบ มันคือช่วงเปลี่ยนผ่านเท่านั้นค่ะ และไพ่สุดท้าย Six of Wands คือการกลับมาที่ยิ่งใหญ่ การเงินของคุณจะเริ่มฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัด คนรอบข้างจะเริ่มให้ความช่วยเหลือ สนับสนุนคุณอาจได้รับการยอมรับ ความมั่นใจและรู้สึกว่าฉันทำได้ไม่ใช่แค่พอใช้แต่คือเริ่มจัดการได้แบบสวยๆด้วยตัวเองเลยค่ะ สรุปการเงินของคุณอาจเริ่มจากความฝืดเล็กๆ แต่กำลังจะยิ้มได้แบบฟูหัวใจ มีโอกาสดีเข้ามาแน่นอน แค่ต้องไม่ท้อกลางทางอดใจนิดนึง แล้วคุณจะได้เห็นว่า ความพยายามของคุณไม่เคยเสียเปล่าเลยจริงๆนะ ต่อไปนี้คือคำทำนายรวมจากไพ่3ใบ The Magician Temperance และ Ace of Pentacles ในหัวข้อ การเงินของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไป คำทำนายรวมไพ่ The Magician มาเปิดหัวได้อย่างสดใสแปลว่า คุณกำลังมีพลังพิเศษในตัวเอง ที่สามารถเนรมิตโอกาสใหม่ๆได้อาจมีไอเดียดีๆในเรื่องเงิน หรือมีความสามารถที่ซ่อนอยู่ ขอแค่คุณกล้าลงมือใช้มัน ก็สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ได้เลยค่ะ คุณเป็นเหมือนคนที่มีกล่องเครื่องมือวิเศษอยู่แล้วเหลือแค่หยิบมาใช้ไพ่ Temperance บอกให้คุณค่อยๆไปไม่ต้องรีบการเงินของคุณอาจยังไม่ใช่แบบรวยเปรี้ยง แต่จะค่อยๆเสถียรและสงบนิ่งอย่างเป็นธรรมชาติมันจะ balance มากขึ้นและคุณจะรู้สึกมั่นใจขึ้น ทุกอย่างจะลงตัวแบบละมุนละมุนไม่ต้องวิ่งไล่ แต่ทุกอย่างจะเดินเข้ามาเอง และไพ่ Ace of Pentacles คือไพ่แห่ง โอกาสทอง หมายถึงมีช่องทางใหม่ รายได้ใหม่ หรือสิ่งดีๆ ที่คุณสามารถลงมือทำและได้ผลตอบแทนแน่นอนจะเริ่มจากเล็กๆ แต่ค่อยๆ เติบโตเหมือนปลูกต้นไม้ที่ออกดอกช้า แต่ผลของมันจะหวานสุดๆ ค่ะ สรุปการเงินของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ไม่ได้พุ่งแรงแบบจรวดแต่จะมั่นคงอุ่นใจและสดใสในแบบที่คุณคุมเกมได้ ช่วงนี้เหมาะกับการเริ่มวางแผน หรือลงมือทำอะไรใหม่ๆที่คุณเชื่อในใจ เพราะไม่แน่นะ สิ่งที่คุณกำลังจะเริ่ม อาจกลายเป็นความสำเร็จในแบบของคุณเอง เร็วกว่าที่คิด ต่อไปนี้คือคำทำนายรวมจากไพ่3ใบ The High Priestess Five of Swords และ The Lover ในหัวข้อ การเงินของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไป คำทำนายรวมช่วงการเงินของคุณในตอนนี้ อาจยังมีความสับสนเล็กๆอยู่ในใจไพ่ The High Priestess กำลังบอกว่าลึกๆ แล้วคุณรู้ว่าควรทำยังไงแค่ต้อง ฟังตัวเองให้ชัดขึ้น อย่าปล่อยให้เสียงรบกวนจากรอบข้างทำให้คุณลังเลบางครั้งคำตอบอยู่ใน ความรู้สึกสงบของเรานั่นเอง Five of Swords แปลว่าอาจมีเรื่องให้ ตัดใจ หรือ ตัดสินใจ เกี่ยวกับเงินอาจเป็นการหยุดจ่ายอะไรบางอย่าง หรือยอมแพ้ในบางเงื่อนไขเพื่อรักษาภาพรวมอย่าเสียใจนะคะ ถ้าต้องบอกลาอะไรบางอย่าง เพราะนั่นแหละ คือการปกป้องตัวเองในระยะยาว และที่น่ารักที่สุดคือ The Lover ไพ่ใบนี้ไม่ได้แปลว่าการเงินจะโรแมนติกหรอกค่ะ แต่แปลว่าคุณจะมีคนร่วมตัดสินใจ หรือได้รับแรงสนับสนุนจากคนที่คุณไว้ใจ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวเลยนะ การเงินในช่วงนี้จะดีขึ้น เมื่อคุณกล้าเปิดใจพูดคุยและตัดสินใจจากหัวใจที่มั่นคงสรุปการเงินของคุณในระยะนี้ คือช่วงที่ต้องใช้ หัวใจนำทางมากกว่าแค่ตัวเลขในบัญชีอาจมีบางเรื่องให้ต้องเลือก ต้องยอมต้องปล่อยแต่ในขณะเดียวกันก็มีความสัมพันธ์ดีๆ หรือการสนับสนุนที่จะทำให้คุณไม่รู้สึกว่าอยู่คนเดียวเลยจำไว้นะคะว่า เงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิต แต่ความเข้าใจในตัวเองจะนำทางคุณไปสู่ความมั่นคงแบบอบอุ่น